ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 421 ความโกรธของกู้หลี่เชียง ตอนที่ 2หลีจือมู่บังอาจนัก กู้หลี่เชียงเกือบจะระเบิดความโกรธออกมาแทบไม่ไหว ในเวลานี้เขาเอาหลีจือมู่เข้าสู่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ เพียงเพื่อทำให้แผนที่เขาตั้งไว้สมบูรณ์ขึ้นมาก็เท่านั้น โดยเขาจะต้องจัดเตรียมศิษย์อีกคนให้เข้าสู่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ เพื่อหลีกเลี่ยงข้อสงสัยใดๆ ในเวลานั้นเขาบังเอิญไปพบกับหลีจือมู่ในวันแรกของการรับศิษย์ใหม่ นั่นก็ทำให้เขาเลือกหลีจือมู่เข้ามาเป็นศิษย์โดยไม่ทันได้เตรียมการใดๆ ซึ่งสำหรับเรื่องของจินอูเสีย กู้หลี่เชียงได้อธิบายให้กับอาจารย์ใหญ่และหลีจือมู่ โดยบอกว่าเป็นความผิดของเขาเอง อูเสียไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยแม้แต่น้อย โดยจุดประสงค์ในการอธิบายเช่นนั้น ก็เพราะเขากลัวว่าศิษย์คนอื่นๆจะจงใจหาเรื่องอูเสีย หลังจากที่ออกจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณนั่นเอง และใช้ตำแหน่งของเขาในฐานะหัวหน้าคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ เพื่อรับผิดชอบความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ซึ่งเขาไม่เคยคิดเลยว่า หลังจากที่บอกความจริงกับหลีจือมู่แล้ว เจ้านั่นจะไม่สนใจคำพูดของเขาโดยสิ้นเชิง แถมยังแพร่ข่าวลือชั่วร้ายเช่นนั้นออกไปอีก เมื่อเห็นว่าเจ้าตัวปลอมได้กระจายข่าวลือชั่วร้ายที่ทำลายศิษย์อันล้ำค่าที่สุดของเขาเช่นนั้นไปแล้ว ก็ทำให้กู้หลี่เชียงแทบอยากจะฉีกเนื้อของหลีจือมู่ออกเป็นชิ้นๆ ในเวลานั้น กู้หลี่เชียงก็มองมายังฟ้านฉีอย่างไม่แน่ใจ เขารู้ดีว่าในสถานการณ์เช่นนี้ ถึงเขาจะออกมาอธิบายด้วยตนเองอีกครั้ง มันก็คงช่วยอะไรไม่ได้มากนัก เพราะข่าวลือได้กระจายไปทั่วสำนักศึกษาแล้ว วันเวลาในสำนักศึกษาเฟิงหัวของอูเสวีย จากนี้ไปย่อมมีแต่ความยากลำบากอย่างถึงที่สุด ฟ้านฉี ข้าเชื่อใจเจ้ามาตลอด และรู้ว่าเจ้าเป็นคนที่เชื่อถือได้ ข้าอยากขอให้เจ้าช่วยดูแลอูเสวียให้ดี เพราะความจริงแล้วนั้น กู้หลี่เชียงเล่าความจริงเกี่ยวกับอูเสวียให้ฟ้านฉีฟังทั้งหมด เขาตัดสินใจทำเช่นนั้น เพราะเหตุผลสองข้อ ข้อแรก เขาเชื่อมั่นในความเข้มแข็งของฟ้านฉี อีกอย่าง ฟ้านฉีก็มาหาเขาเพื่อโต้แย้งให้กับอูเสวียด้วย นั่นแสดงว่าฟ้านฉีเห็นอูเสวียเป็นคนที่เขาจะสู้เพื่อปกป้อง ข้อ 2 ด้วยข่าวลือชั่วร้ายที่เดือดระอุไปทั่วสำนักศึกษาเฟิงหัวเช่นนี้ วันคืนของอูเสวียในสำนักศึกษาย่อมไม่ง่ายดายนัก แม้กระทั่งในคณะสัตว์อสูรวิญญาณ ซึ่งถ้าไม่มีการปกป้องจากฟ้านฉี กู้หลี่เชียงก็ไม่อยากจินตนาการถึงสิ่งที่อูเสวียจะต้องพบเจอได้เลย ดังนั้น กู้หลี่เชียงจึงตัดสินใจว่าเขาต้องให้ฟ้านฉีรู้เรื่องราวทั้งหมด ในตอนแรก ฟ้านฉีก็ฟังอย่างสงบ ทว่าอยู่ๆก็กลายมาเป็นตกใจสุดขีด เมื่อกู้หลี่เชียงเล่าเรื่องราวทั้งหมดจบลง เขาจ้องมองกู้หลี่เชียงด้วยดวงตาที่เบิกกว้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ และพูดตะกุกตะกักว่า ท่านพูดว่า น้องเสวีย สามารถพัฒนาวิชาเยียวยาจิตวิญญาณได้อย่างนั้นหรือ สวรรค์โปรดนี่เขาได้ยินอะไรกันแน่เนี่ย ฟ่านฉีรู้ดีว่าวิชาเยียวยาจิตวิญญาณนั้นมันล้ำค่าเพียงใด ในขณะเดียวกันนั้นกู้หลี่เชียงก็ยังมาบอกเขาว่า อูเสียเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับวิชาเยียวยาจิตวิญญาณภายในเวลาแค่หนึ่งก้านธูปนี่เขาไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลย ใช่ขนาดตอนที่ข้าเล่าให้เจ้าฟังอยู่เนี่ยมันยังฟังดูน่าเหลือเชื่อสำหรับข้าเลยแต่ทั้งหมดที่ข้าบอกเจ้าไปนั้นมันคือความจริง นี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดและก่อนที่อูเสียจะทำสำเร็จเขาจะต้องแบกรับคำด่าทอทั้งหมดและต้องเจ็บปวดกับความอยุติธรรมที่ข้าก่อขึ้นข้าหวังว่าเจ้าจะดูแลเขาในช่วงเวลานี้เป็นอย่างดีและพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะทำให้ชีวิตในสำนักศึกษาของเขาง่ายขึ้นเล็กน้อย กู้หลี่เชียงกล่าวขอร้องพร้อมกับถอนหายใจ ท่านลุงกู้โปรดวางใจข้าจะไม่ยอมให้ใครมารังแกอูเสวีย ฟ่านฉีพูดพร้อมกับทุบอกของเขาด้วยความมั่นใจ เขาอาจจะไม่สามารถรับรองในด้านอื่นๆได้แต่ในด้านการปกป้องอูเสวียนั้นเป็นงานที่เขาค่อนข้างมั่นใจว่าเขาสามารถทำมันได้อย่างง่ายดาย เมื่อเจ้ารับรองเช่นนั้นข้าก็เบาใจขึ้น กู้หลี่เชียงยิ้มอย่างอ่อนแรง ใช่แล้วกับเรื่องราวทั้งหมดนั้นเขารู้สถานการณ์ลำบากในปัจจุบันของอูเสวียในสำนักศึกษาเฟิงหัว ผ่านทางฟ่านฉีเพียงเท่านั้นซึ่งเขาไม่คาดคิดเลยจริงๆว่าหลีจือมู่ที่เขาเลือกมาแบบส่งๆนั้นจะเป็นตัวการหลักที่อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดนี้ หลังจากที่รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วข้อสงสัยทั้งหมดของฟ่านฉีก็กระจ่างเมื่อรู้ว่ากู้หลี่เชียงเป็นคนเอาอูเสวียเข้าไปในฝ่ายสัตว์อสูรวิญญาณ เขาจึงบอกว่าเขาจะคอยจับตาดูอูเสวียให้อย่างแน่นอน และหลังจากที่ฟังกู้หลี่เชียงเตือนอีก 2-3 คำฟ่านฉีก็รีบออกไปจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ ส่วนกู้หลี่เชียงนั้นก็จมอยู่ในห้วงความคิดเนื่องจากหลีจือมู่ที่ยังคงยินดีปรีดาอยู่กับตำแหน่งใหม่ของเขาได้ลืมไปซะสนิทว่า เขาได้ทำให้คนที่ไม่ควรจะทำให้ไม่พอใจแม้แต่น้อยนั้นโกรธจัดเข้าซะแล้ว ซึ่งสิ่งที่รอเขาอยู่ข้างหน้าย่อมไม่ใช่ชื่อเสียงและโชคลาภที่เขานึกฝันแต่มันอาจจะเป็นความล้มเหลวและความพ่ายแพ้สิ้นหวังจนถึงที่สุด ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 422 คณะสัตว์อสูรวิญญาณตอนที่ 1 ในบ่ายวันนั้น อูเสวียได้ติดตราหยกของฝ่ายสัตว์อสูรวิญญาณ พร้อมทั้งเดินทางไปกับฟ่านฉี ตรงไปยังพื้นที่ของคณะสัตว์อสูรวิญญาณ เนื่องจากมีฟ่านฉีอยู่ด้วย ศิษย์คนอื่นๆจึงไม่กล้าลงมือทำอะไรโจ่งแจ้ง พวกเขาเพียงแค่รวมกลุ่มกัน กระซิบกระซาบ ขณะที่ชี้นิ้วมาทางอูเสวีย ซึ่งยืนอยู่ข้างๆฟ่านฉี อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คนเหล่านั้นพูดกันในหมู่พวกเขา ก็ไม่สามารถได้ยินได้เลยแม้แต่น้อย ศิษย์พี่และศิษย์น้องในคณะสัตว์อสูรวิญญาณนั้น จะต้องเรียนแยกกัน หลังจากที่ฟ่านฉีพาอูเสือไปส่งที่ห้องเรียนของศิษย์ใหม่แล้ว สีหน้าของเขาก็เป็นกังวลขึ้นมาอย่างชัดเจน น้องอูเสียข้าต้องไปแล้ว ถ้าใครพูดอะไรแย่ๆ ก็อย่าเอาไปใส่ใจเลยนะ แล้วก็ถ้าใครรังแกเจ้าให้มาบอกข้า เดี๋ยวข้าจะสั่งสอนพวกมันเอง ฟ่านฉีพูดพลางชูหมัดต่อหน้าศิษย์คนอื่นๆในห้อง แน่นอนว่าฟ่านฉีเป็นที่รู้จักดีว่าเป็นพวกรักสงบ แต่เนื่องจากสถานการณ์ลำบากของอูเสวีย เขาต้องเตรียมพร้อมที่จะปกป้องอูเสวีย ถึงแม้ว่าชื่อเสียงของเขาจะต้องเสียหายก็ตาม เขาเพียงแค่รอวันที่อูเสวียจะทำสำเร็จ และความคับข้องใจของเขาที่มีก็จะได้รับการแก้ไข อูเสวียก็มองไปยังฟ่านฉี แล้วนางก็พลันคิดว่าเขาช่างเหมือนกับเชียวชูยิ่งนัก ก่อนที่นางจะพยักหน้าตอบรับเล็กน้อย ฟ่านฉีก็พูดคุยอยู่อีกครู่หนึ่ง ก่อนจะจากไป คิ้วของเขายังคงขมวดมุ่นด้วยความกังวล ฟ่านฉีที่เพิ่งก้าวเท้าออกไป ทั้งห้องที่คอยระวังตัวจากฟ่านฉี และปิดปากเงียบกันอยู่นั้น ก็พลันมีเสียงดังขึ้นมาในทันที ฮ่าข้าก็คิดอยู่ตั้งนานว่าเป็นใคร ที่แท้ก็เจ้าคนไร้ยางอายที่สุดในสำนักศึกษาเฟิงหัวนี่เอง เช่นนั้น เจ้าก็ไม่ได้เป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ แถมยังต้องลดตัวเองมาอยู่คณะสัตว์อสูรวิญญาณสินะ ข้าคิดว่าคนที่ถูกไล่ออกจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ จะต้องถูกไล่ออกจากสำนักศึกษาเฟิงหัวด้วยในทันทีซะอีก ดูเหมือนว่าข้าจะคิดผิดนะ ผู้เยาว์คนหนึ่งพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มดูถูก ในขณะที่มองมายังอูเสวีย ซึ่งอูเสวียก็จำได้ว่า เขาคือคนในกลุ่มผู้เยาว์ที่เผชิญหน้ากับนางในโรงอาหาร พร้อมกับหลีจือมู่นั่นเอง แหมนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ากำลังพูดถึงใคร ถ้าเจ้ามีเส้นสายที่ดี ก็ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ แล้วนี่เจ้ากำลังพูดถึงบุตรชายของอาจารย์ใหญ่ เขาแค่เปิดปากขอร้องนิดเดียว ก็สามารถเก็บคนที่เขาต้องการไว้ในสำนักศึกษาเฟิงหัวได้ แล้วเจ้าไม่ได้ยินที่ศิษย์พี่ฟ่านพูดต่อหน้าพวกเราทุกคนงั้นหรือ ว่าถ้ามีใครกล้ารังแกอูเสวีย เขาจะสั่งสอนพวกเราน่ะ ผู้เยาว์อีกคนหนึ่งพูดเสียดสี แม้ว่าพวกเขายังไม่คิดที่จะลงมือกับอูเสวียในตอนนี้ สายตาทิ่มแทงของพวกเขาก็ยังคงเห็นได้อย่างชัดเจน และพวกเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวว่าอูเสวียจะได้ยินเสียงของพวกเขาหรือไม่ ข้าว่าพวกเจ้าทั้งสองคนอย่าพูดมากไปดีกว่า คิดดูว่าคนคนนั้นมีคนหนุนหลังที่มีอำนาจมากแค่ไหน พวกเขาสามารถเก็บคนที่ควรจะถูกไล่ออกจากสำนักศึกษาเฟิงหัวเอาไว้ได้อย่างง่ายดาย บางทีแค่พวกเขาพูดไม่กี่คำก็สามารถไล่พวกเราทุกคนออกไปได้แล้ว จะดีกว่านะ ถ้าพวกเราจะปิดปากเงียบเอาไว้น่ะ เหล่าพวกผู้เยาว์ก็พากันหัวเราะ ขณะที่พ่นถ้อยคำประชดเสียดสีออกมา และไม่นานบรรยากาศในชั้นเรียนก็ดูอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆ ในหมู่ศิษย์ที่เข้ามาใหม่นี้ มีคนอยู่หลายสิบคน ซึ่งพวกเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม นั่นก็คือ กลุ่มของสัตว์อสูรวิญญาณ และกลุ่มของฝ่ายศาสตราวิญญาณ ศิษย์ทั้งหมดกว่า 30 คนในชั้นเรียนนี้ เข้ามาพร้อมกันกับอูเสวีย โดยในจำนวนทั้งหมดนั้น ไม่มีสักคนที่มีเจตนาดีต่ออูเสวียที่อยู่ตัวคนเดียว ตอนนั้นเจ้าแมวดำตัวน้อยที่อยู่บนไหล่ของอูเสวีย ก็มองพวกผู้เยาว์โง่เขลาเหล่านี้ด้วยสายตาที่เกียจคร้าน นิสัยเด็กชะมัด ใช่แล้วคำพูดกระแทกแดกดัน และการกล่าวหาเป็นในว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบกับอูเสวียเลยแม้แต่น้อย นางเดินเข้าไปอย่างช้าๆ ตรงไปยังมุมหนึ่งของห้อง และนั่งลงรอคอยอาจารย์มาสำหรับผู้เยาว์ปากมากน่ารำคาญ3คนนั้น พวกเขาพลันรู้สึกเหมือนถูกมองข้าม เมื่อไม่สามารถกระตุ้นปฏิกิริยาใดๆจากอูเสวียได้ แต่ด้วยคำเตือนล่วงหน้าของฟ่านฉี พวกเขาจึงไม่กล้าแตะต้องอูเสวีย และทำได้เพียงแค่ชักชวนให้คนทั้งห้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอูเสวียก็เท่านั้น ไม่นาน เมื่อครูของศิษย์ใหม่ของคณะสัตว์อสูรวิญญาณเดินเข้ามาในห้องเรียน เสียงอื้ออึงในห้องก็เงียบลง ศิษย์ใหม่ทุกคนนั่งตัวตรงอยู่ที่เก้าอี้ของพวกเขา และหยุดพฤติกรรมอึกทึกครึกโครมของตัวเอง อาจารย์เฉียนหยวนเฮอก็กวาดสายตาเข้มงวดจริงจังไปรอบๆ แล้วหยุดลงที่ร่างเล็กๆโดดเดี่ยวตรงมุมห้อง เขาถูกเมินจากศิษย์คนอื่นๆในห้องทั้งหมด นั่นจึงทำให้คิ้วของเฉียนหยวนเฮอขมวดจนเป็นร่องลึก